สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานามคนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญห้าบาทขององค์พระบาทสมเด็จพระภูมิพลอดุลยเดชในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน เหรียญห้าบาทเหรียญนี้นะครับท่าน มันเป็นลักษณะแบบว่าเป็นเหรียญแบบเก้าเหลี่ยมครับท่านขอให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านดูไปเรื่อยๆนะครับจะได้รู้ว่า เหรียญแบบนี้ราคาตกอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ แต่สำหรับผมซื้อมา ผมยอมรับว่าผมซื้อมาจริงๆครับท่าน เหรียญนี้นะครับซื้อมาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเองครับท่านนี่ครับผมอยากได้ครับจะถูกหรือแพงผมไม่รู้ครับแต่ผมซื้อมาหนึ่งร้อยห้าสิบครับท่านจากอาแปะคนหนึ่งที่ผม แถวแถวผมที่ทำงานอยู่นั่นแหละครับท่าน มาดูเบื้องหน้าพระองค์ท่านครับคือภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่เก้าครับท่าน บรมรูปของพระองค์ท่านดูสิครับสวยงามไม่เบานะครับเนี่ย เป็นเหรียญที่ สมบูรณ์แบบไม่เบาครับแบบนี้ครับหายากมากนะครับในปัจจุบันนี้ครับ ก็จะเจอแต่ละเหรียญต้องผมต้องไปดูที่อาแปะครั้งแล้วครั้งเล่าครับ ส่วนนี้ครับเป็นวงครับวงไข่ปลารอบวงในนี่คือเป็นวงไข่ปลานะครับท่านดูนี่ครับเนี่ย ส่วนวงนอกนี่ครับคือเป็นแบบเก้าเหลี่ยมครับเนี่ยเก้าเหลี่ยมนะครับนี่ครับเป็นเหรียญแบบเก้าเหลี่ยมนะครับท่านสวยงามไม่เบานะครับ อันนี้ไม่มีขอบเฟืองครับเป็นเรียบสนิทเลยครับเนี่ยนี่ครับแบบเก้าเหลี่ยมน่าดูเองเลยครับนี่ครับนี่แบบนี้นะครับท่าน นี่ครับมาดูด้านหลังครับเนี่ยรัฐบาลไทยพศสองพันห้าร้อยสิบห้าครับท่าน ตรงกลางคือครุฑครับ ส่วนด้านล่างคือห้าบาทครับนี่แหละครับคือเหรียญห้าบาทตาครุฑแบบเก้าเหลี่ยมครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้านี่นานพอสมควรนะครับท่านตอนนั้นผมยังไม่เกิดด้วยซ้ำครับ แต่ผมได้มาแบบนี้ผมภูมิใจมากนะครับเนี่ย นี่ครับเหรียญที่สามที่ผมมีครับ ตั้งแต่สะสมเหรียญมาเพิ่งเจอครับเหรียญที่สาม เหรียญนี้นะครับผมได้เมื่อมาเมื่อเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาครับ ผมก็เลยไม่รู้จะ ไปพูดยังไงแล้วครับเนี่ยเพราะผมรักมากนะครับ